Monster Hunter Wilds เกมโคตรง่าย สวัสดีครับ อยู่กับผมเนิร์ดนะฮะจากช่อง NerverNerd คลิปนี้เราจะมาเล่าประสบการณ์นะฮะในการเล่นเกม Monster Hunter Wilds ว่าตัวเกมเนี่ยมันมีความง่าย มันไม่ยากเหมือนภาค World หรือว่า ดี แอล ซี Iceborne เลย เราจะมาคุยถึงประเด็นนี้กันนะครับ โดยประเด็นนี้ผมอยากให้แบ่งแยกเป็นสองประเด็นนะฮะ เอาเป็นประเด็นแรกก็คือตัวผู้เล่นหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะฮะสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ที่เข้ามานะฮะอาจจะคิดว่าตัวเกมเนี่ยมันไม่ได้ยากหรือว่ามันไม่ได้ง่ายจนเกินไปนะฮะตัวเกมจะอยู่ไปทางกลางๆซะมากกว่าไม่ได้ยากเกินไปเหมือนเกมแนวโซอื่นๆแล้วก็ไม่ได้ง่ายเกินไปขนาดนั้น จากที่สังเกตได้นะฮะถ้าให้เปรียบเทียบจาก monster เนี่ยตัว monster ของภาค World เนี่ยจะมีความแม่นและตีเราถี่กว่าภาค Wild นะฮะซึ่งตัวมอนของภาค Wild เนี่ยถ้าเอาจริงๆอ่ะความแรงมันก็ยังคงอยู่นะฮะยังมีความเป็น one hit kill ถ้าเราไม่ระวังเผลอไปโดนทีเดียวก็อาจจะตายได้เหมือนกันตัว monster เนี่ยอาจจะตีเราไม่ค่อยโดนหรือว่าไม่แม่นเท่าภาค World แล้วก็จะดูช้ากว่าภาค World ซึ่งเรามาคุยถึงประเด็นเหตุผลนี้กันนะครับ เพราะว่าทางค่ายเนี่ยเขาอยากให้ผู้เล่นเนี่ยเพิ่มขึ้นมากขึ้น ด้วยการที่ออกแบบให้เกมมันเล่นง่ายลงซึ่งถ้าเทียบกับเกมทั่วไปมันก็คงไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแต่ว่าที่ผู้เล่นออกมาบ่นกันเนี่ยเพราะว่ามันง่ายลงกว่าภาค World หรือว่าภาค Iceborne จริงๆนะฮะ แต่ว่าข้อดีของการที่ทำให้เกมมันง่ายลงเนี่ยเราจะได้ผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเล่นเกมด้วยกันเยอะๆแล้วก็เหมือนเป็นการสนับสนุนทางค่ายถ้าทางค่ายคิดถูกนะฮะว่าการที่ทำให้เกมมันง่ายลงเนี่ยจะดึงดูดผู้เล่นเข้ามาได้เยอะขึ้นเนี่ยผู้เล่นหน้าใหม่ๆเข้ามาได้เยอะขึ้นเนี่ยก็อาจจะทำให้ทางค่ายมีกำไรมากขึ้นนะฮะแล้วทำให้เกิดภาคต่อๆไปทำให้เรายังได้เล่น Monster Hunter กันอยู่นะฮะ แต่ว่าข้อเสียเลยก็คือเสน่ห์ของมอนฮันนะฮะที่ปกติความยากเนี่ยในการเจอมอนเนี่ยการเล่นการต่อสู้เนี่ย skill play ต่างๆกับมอนเนี่ยมันจะง่ายลงถ้าเทียบจากผู้เล่นเก่า เพราะว่าจากประสบการณ์ที่ได้เล่นภาค World และ Iceborne มานะฮะ skill play ต่างๆเนี่ยมันเหมือนกับการที่เราไปฝึกกับตัวมอนที่มันเร็วกว่ายากกว่าโหดกว่ามาแล้วครับอาจจะทำให้ผู้เล่นหน้าเก่ารู้สึกว่ามันง่ายเกินไปเสน่ห์ของมอนฮันมันก็จะลดน้อยลงนะครับ ยิ่งความสนุกของ Monster Hunter นะฮะสำหรับตัวผมนะฮะ ในการที่เราเจอมอนที่มันยากเกินไปที่จะเล่นโซโล่ได้เนี่ยเราเลยต้องสร้างตี้สร้างแก๊งขึ้นมาเพื่อที่จะไปล่ามอนตัวนั้นแต่ว่าถ้าสมมติมอนมันง่ายเกินไปเราอาจจะไม่ต้องสร้างกลุ่มไม่ต้องสร้างตี้ในการไปล่ามันนะฮะ เราจะเห็นว่าคนที่เป็นแฟนคลับตัวยงของ Monster Hunter เนี่ยก็คือคนที่จะออกมาบ่นนะฮะว่าตัวเกมเนี่ยมันง่ายเกินไปมันไม่เหมือนกับภาค World หรือว่าภาค Iceborne ที่เคยเล่นเลย แต่ว่าถ้าสมมติมอนมันง่ายเกินไป เราอาจจะไม่ต้องสร้างกลุ่มไม่ต้องสร้างตี้ในการไปล่ามันนะฮะ คนก็อาจจะโซโล่กันเยอะมากขึ้น คนก็อาจจะไปเน้นอาวุธที่ damage แรงๆ หรือว่า speedrun มากขึ้น ซึ่งเสน่ห์ตัวนี้มันก็อาจจะหายไปนะครับ เพราะว่ามันมีอาวุธหลายอาวุธเลยนะฮะให้เราได้ทดลองและให้เราได้เล่น มันจะมีสำหรับผู้เล่นที่ชอบเล่น damage แรงๆ สำหรับผู้เล่นที่เล่นเน้น speed หรือว่าผู้เล่นเน้นผสม หรือว่าผู้เล่นสาย support อันนี้เป็นเสน่ห์ของ Monster Hunter เลยนะครับ แต่ว่าถ้าตัวเกมมันมีความง่ายลงไปเรื่อยๆ ง่ายลงไปเรื่อยๆเนี่ย ยิ่งทำให้ตัวอาวุธที่มันหลากหลายเนี่ย มันก็จะยิ่งไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ ทำให้ผู้เล่นอาจจะอยากเล่นแบบโซโล่มากขึ้น หรือว่าถ้าสมมติอาวุธที่ไม่ค่อยมี damage แต่ว่ามีประโยชน์กับในการร่วมทีมมันก็อาจจะมีประโยชน์น้อยลงไปนะครับ ก็คือมีผู้เล่นนะออกมาบ่นว่าผู้เล่นหน้าใหม่บางคนที่เข้ามานะฮะเข้ามาเล่นแล้วลง quest พร้อมกันนะฮะก็คือเล่นไม่เป็นทีมเล่นไม่เข้าใจเกมอะครับซึ่งพอลง quest แล้วเล่นเป็นทีมแล้วเจอแต่คนแบบนั้นนะฮะก็ยิ่งทำให้ผู้เล่นเนี่ยรู้สึกเซ็งหรืออารมณ์เสียได้ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะฮะที่สมมติถ้าเกมมันง่ายลง มันก็ยิ่งดึงดูดผู้เล่นต่างๆ ให้เข้ามาเล่นมากขึ้นก็จริง แต่ว่าคุณภาพของผู้เล่นที่เข้ามาใหม่เนี่ยอันนี้มันก็อาจจะต้องทำใจนิดนึงนะฮะ สำหรับใครที่ยังไม่อยากหัวเสียกับเกมนะฮะก็สิ่งหนึ่งที่อาจจะช่วยได้นะฮะก็คือการหาตี้ที่เราไว้ใจได้ในการลง quest นะฮะหรือไม่ก็อาจจะต้องเล่นจนถึงระดับที่ผู้เล่นหน้าใหม่เล่นมาไม่ถึงนะครับ เพราะว่ายิ่งตัวเกมเนี่ยภาคใหม่เนี่ยผมว่านะเขาจะมีอัปเดต patch มาเรื่อยๆ ซึ่งทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาบอกว่าเกมเนี่ยมันจะยากขึ้นเรื่อยๆ มันจะไม่เหมือนตัวภาค World นะฮะที่มาถึงก็ยากประมาณหนึ่งแล้วนะฮะแล้วก็ยากขึ้นมาอีกในภาค Iceborne นะฮะ แต่ตัวถ้าเป็นตัว Wild เนี่ยผู้พัฒนาบอกว่าเขาจะอัปเดต patch เรื่อยๆ ให้มอนมันมีความยากขึ้น ยากขึ้น ยากขึ้น ถ้าตัวผู้พัฒนาเริ่มจากง่ายแล้วไปยากจริงๆนะฮะข้อดีเลยก็คือเราจะคัดคนได้นะฮะคัดคนโดยที่ตัวเกมอาจจะง่ายจริงนะฮะตอนเริ่มต้นแต่ว่าถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะยิ่งยากขึ้นยากขึ้นเพราะว่าถ้ามันยากเหมือนภาค Iceborne เนี่ยมันก็จะคัดจำนวนผู้เล่นได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าตัวมอนฮันเนี่ยก่อนภาคใหม่ที่จะมาเนี่ยตัว Iceborne เนี่ยต้องบอกเลยว่าตอนที่เล่นเนี่ยจะเหลือแต่ผู้เล่นที่เป็นตัวจริงทั้งนั้นนะฮะไม่ว่ามอนจะมาอัปเดต patch ยากแค่ไหนนะฮะผู้เล่นที่เป็นแฟนตัวยงเนี่ยเขาก็จะหาตี้ลงให้ได้ หรือว่าหาทางลงให้ได้ ในการลง quest หรือว่าการสุ่ม patch เนี่ยก็จะเจอคนที่เกรียนน้อยมากครับ ความรู้สึกขณะเล่นของ Monster Hunter Wilds นะฮะความรู้สึกขณะเล่นก็คือผมรู้สึกมีอย่างหนึ่งที่มันดีมากเลยนะฮะก็คือความยืดหยุ่นของเกม เช่น monster บางตัวเนี่ยอาวุธที่เราใช้เนี่ยมันไม่เหมาะกับ monster ตัวนั้นนะฮะเราสามารถเปลี่ยนอาวุธได้เลยกลางทางนะฮะโดยที่ไม่ต้องกลับแคมป์หรือว่าอาจจะเป็นอาวุธเดียวแต่ว่าใช้สองธาตุแล้วแต่ผู้เล่นนะครับอันนี้คือความยืดหยุ่นที่ผมรู้สึกชอบมากเลยส่วนเรื่องของ monster นะฮะมันก็จะมี monster ตัวเก่าๆบ้างนะฮะแต่ว่าตัวใหม่ๆก็มีเยอะเหมือนกันซึ่งผมคิดว่าจะมีตัวเพิ่มมากกว่านี้เรื่อยๆนะฮะอาจจะต้องลองอัปเดต patch ต่างๆนะฮะ ส่วนที่ชอบที่สุดนะฮะใน Monster Hunter Wilds ภาคนี้นะฮะก็อาจจะเป็นเรื่องของภาพนะฮะแต่มันก็ต้องแลกมากับการกินสเปคคอมที่มากอยู่นะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยอาจจะต้องพัฒนาในเรื่องของการกินสเปคที่ผู้เล่นออกมาบ่นกันนะฮะว่ามันกิน ซี พี ยู เกินไปนะครับ ถ้าถามว่าคุ้มไหมจากราคานะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าคุ้มนะครับสำหรับตัวผมเองผมรู้สึกว่าโอเคที่จะจ่ายราคานี้ แล้วก็ได้เล่นเกมภาพสวยๆ แล้วก็ได้เจอมอนตัวใหม่ๆ ถึงจะมีอะไรที่มันกินสเปคไปบ้างขัดใจอยู่บ้าง แต่ว่าโดยรวมแล้วก็โอเคชอบนะครับ ส่วนเรื่องที่ไม่ชอบเลยนะครับ ตัวเกมนะครับผมยังรู้สึกว่าตัวเกมยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับจากเนื้อเรื่องหรือว่าสิ่งต่างๆที่ยังไม่ค่อยได้อัปเดตนะฮะรู้สึกว่าเหมือนทางค่ายยังกักๆอยู่ครับถ้าความรู้สึก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้รู้สึกเหมือนทางค่ายปล่อยมาแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองครับเพราะรู้สึกว่าจริงๆจากตัวภาพหรือว่าตัวเนื้อเรื่องมันน่าจะมีอะไรที่มากกว่านี้นะฮะรู้สึกว่าทางค่ายอาจจะกักไปหน่อยนะฮะ ก็ยังดีนะฮะที่ทางค่ายยังอัปเดต patch บ่อยๆ อัปเดตอีเวนต์บ่อยๆ อันนี้ก็อาจจะเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียนะฮะทำให้ผู้เล่นไม่ค่อยเบื่อเท่าไหร่ ความรู้สึกโดยรวมหลังเล่นนะฮะก็คือชอบ ถ้าจะให้เลือกความชอบหรือไม่ชอบมากกว่ากันเนี่ยก็คงต้องบอกว่าชอบอยู่นะครับ เพราะเป็นเกมที่เราคอยมานานเหมือนกันที่จะได้เล่นภาคใหม่ ส่วนจะมีข้อเสียบ้างก็อาจจะเป็นเรื่องปกตินะฮะ ซึ่งจะมีติจริงๆในตัวเกมเนี่ยก็คือด่านหรือว่าอีเวนท์ที่ปล่อยมาน้อยเกินไปนิดหน่อยนะฮะสำหรับตอนเปิดตัวเกม อยากให้ปล่อยมอนหรือว่าปล่อยของมากกว่านี้นะฮะโดยที่ไม่ต้องรออัปเดต patch มาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เพราะรู้สึกว่ายังอยากเจอมอนที่มันเยอะกว่านี้หรือว่าคาดหวังมากกว่านี้ครับ ส่วนใครที่เป็นผู้เล่นหน้าใหม่นะฮะก็ไม่ต้องกังวลนะฮะยินดีฮะใครที่อยากจะเล่น Monster Hunter สำหรับผู้เล่นหน้าเก่าเนี่ยยินดีต้อนรับผู้เล่นหน้าใหม่อยู่แล้วฮะขอแค่คุณเล่นตำแหน่งที่คุณชอบสนุกกับเกมที่คุณรักแค่นี้ก็พอแล้วครับ อ๋อแล้วก็สำคัญนะฮะอย่าเกรียนนะฮะเวลาลง quest